อย่างแถวเนี้ยหลวงตามันเป็นอะไรนะที่ที่มัน
มันมีทั้งวิญญาณเก่าและวิญญาณใหม่
ฮะ
วิญญาณตกค้างวิญญาณตายก่อนกำหนด คนที่ตายก่อนตอนกำหนดอายุขัยคือคนที่โดนเนี่ย โดนอุบัติเหตุเนี่ย
อืม ครับ
โดนรถชนตาย กินยาตายมั่ง
โอ้
ผูกคอตายมั่งพวกเนี้ย
ครับ
แล้วก็ ป่วยตายก่อนกำหนด
ครับ
ตกภูมิ
เพราะเมื่อกี้แวะไปโรงพยาบาลศิริราชมาเนี่ย
นั่นนะตกเยอะเลย
<laughs> เพราะว่ามีคนตายกันทุกวันนะฮะตลอดเวลาเลยฮะ
คนคนเกิดก็เกิดตลอดเวลา
คนเกิดคนตาย
ใช่
อยู่ที่โรงพยาบาล
สังสารวัฏเนี่ย
ครับ
เกิดตายทุกวินาทีทุกลมหายใจเข้าออก
อืม
ไม่ใช่วิญญาณเดียวแล้วนะซ้อนๆอยู่เลยปุ๊บเลยทุก
ครับ
ขึ้นขึ้นลงลงเวียนไปเวียนมา ปวดหัวนะว่าไป
แล้ว พอเราไปเราก็เห็นคนป่วยเนี่ยหลวงตาพอคนป่วยก็เห็นพระเนี่ยเขาดีใจมาก
ใช่ ถูกเขาอยากตักบาตร
แล้วเขาก็อยากจะทำบุญ
เขาอยากทำบุญใช่
เหมือนสุดท้ายแล้วหลวงตาบอกพอป่วยแล้วไม่ต้องการอะไรเลยอะ
ถูกมีเท่าไหร่ก็อยากให้หาย
ฮะ
แต่มันไม่หายหรอก
อืม
ไม่ตายวันนี้แล้วพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ ตายแน่นอน
ครับ แล้วที่ว่าคนก่อนจะตายแล้วญาติก็ไปเปิดบทสวดให้ฟังเปิดเพลงเปิดบทสวดให้ฟังเนี่ยมันจะ
มีผลนะตุ๊
ครับ
เพราะคนตายเนี่ยมันไม่ตายเลยหรอก คนตายเนี่ย ธาตุมันบีบ ธาตุเนี่ย
ครับ
โดยโลกโดยโดยของมีคมโดยของมี ของแหลมของมีคมโดยมีของมีพิษมันกินธาตุไอ้จิตมันควบคุมธาตุ
อืม
มันต้องมันต้องออกถามว่ามันอยากออกไหม
ไม่ฮะ
บังคับอะ
ครับ
โดนบีบอะ มันจำเป็นต้องออกอะมันถึงได้แข็งแข็งอย่างนี้เห็นไหม มันได้ยินบทสวดอะ
ครับ
หรือมันเห็นมันจะเห็นเห็นพระนะ หลวงพ่อท่านบอกให้เอาพระไปไว้ข้างๆมัน
อ๋อ
เอารูปข้าไปไว้ข้างๆมัน เพราะรูปรูปท่านมันสว่างตลอดเลย พอมันเห็นเห็นแสงสว่างมันก็จะไปตามท่าน
อื
มันก็จะลืมความเจ็บปวดละ
ม ครับ
มันจะหายไปก็เบาไปแล้วนะ
คือหมายถึงว่าจิตสุดท้ายออกจากร่างมีสิทธิ์เห็นแสงสว่างจากรูปหลวงปู่จากพระ
ถูก จิตมันเบาเลย
ครับ
มันไปเป็นเทวดาเลย
อ๋อ
ทีนี้ตอนที่มันเป็นเทวดาเนี่ยนะ มันไม่เคยทำบุญใช่ไหม
ครับ
ถ้ามันไม่เคยทำบุญเลยมีแต่บาปมันไปไหนรู้ป่ะมันลงข้างล่าง
อ๋อแต่ตอนแรกขึ้นไปก่อน
นึกออกไหม นึกออกนะ
อ่าครับครับ
มันต้องเปลี่ยนก่อน
ครับ
มันเปลี่ยนละเอียดก่อน
อืม
ถ้าไม่มีบุญเลยลงข้างล่าง
ครับ
ถ้าไม่มีบุญนิดหนึ่งอ่ะมันก็เป็นเทวดาอยู่จาตุมนี่แหละ
อ๋อ
แต่นี้ท่านบอกว่าเองก็ โมทนาบุญกับหลวงปู่โมทนาบุญกับเอง มันสาธุมันก็สว่างขึ้น
ครับ
แล้วมันก็ตาม ตามขึ้นหลวงปู่แล้วตอนนี้
อื
พอมันตามไปเรื่อยๆเราสวดมนต์ตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยพอมันมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย
ม
มันเริ่มรู้ละ มันจะไม่เกิดละ ทุกวิญญาณด้วย
ครับ
ตอนที่หลวงตาฝึกกับท่านนะ มันจะ เกิดในยุคภาษี
อืมเพราะกลัวเกิดมาเดี๋ยวกรรมไม่ดีเยอะ
มันตายมันรู้นี่
<laughs> ครับ
ว่ามันทำอะไรไว้ในโลกอ่ะ
อ๋อ
แต่มันยังมีบุญอยู่นิดหนึ่งนะ
ครับ
แต่ถ้าคนไหนมีบุญ ก็ไม่มากบาปก็ไม่มาก พวกนี้ออกจากร่างก็
อืม
เข้าท้อง
ครับ อืม
ไปตามกรรม
ไปตามกรรม
เรียนเรียนเรียนกับท่านมาโดยตรง แต่พอพอเข้าใจนิดหน่อย อธิบายให้ฟังในนิดหน่อย การออก ยาก แต่การเข้าเนี่ยง่าย
อืม
ถ้าเองฝึกสมองเองฝึกจากมนุษย์นี่นะ เองฝึกสมาธิเนี่ยนะฝึกสวดมนต์ภาวนาทุกวันเหมือนคนโบราณเขาเนี่ย เขาจะสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน
ครับ
พอเขาจะเปลี่ยนคลื่นคลื่นจากโลกนะ มาอยู่ในธรรม
อืม
มาอยู่ในไตรสรณคม เพราะพวกนี้จะไม่ค่อยมีฝันร้ายคนสวดมนต์เนี่ย ถ้าสวดบ่อยๆนานๆเข้าแก่ๆเนี่ยเขาจะไปนอนวัดคนโบราณ
ไปนอนวัด
ดังนั้นเขาจะขึ้นบนเขาไม่ลงล่าง
ครับ
หนุ่มๆเขาอาจจะทำไม่ดีอยู่ แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยก็ เข้าไปกับพระ
อ๋อ
มันก็เลย ออกก็เลยยากกว่าเข้าหน่อย
ครับ
เข้ากับมนุษย์จากมนุษย์เข้ามนุษย์ จากวิญญาณ เข้าท้องมนุษย์มันมีสองทาง มนุษย์ไปมนุษย์ แล้วก็วิญญาณเข้ามนุษย์คือผู้ที่หมดบุญน่ะหมดกรรมอ่ะ มันก็เกิดในโลกมนุษย์เกิดเข้าท้องเกิดไปตามกรรม
ครับ
แต่มีพิเศษอีกอีกอีกคนหนึ่ง อีกพวกหนึ่ง พวกเกิดกับคนตาย
โอ้
ไม่เกิดกับไม่เข้าท้อง
ครับ
พวกนี้บารมีเยอะแล้วคือบารมีเต็ม คือพวกเดียวคือพวก ปัจเจกภูมิ ถ้าสังเกตปัจเจกภูมิมา
มีฤทธิ์
โชค
ครับ
ท่านจะเกิด กับคน คนตายใหม่ๆ อายุประมาณสามสิบไม่เกินสี่สิบหรอกยี่สิบ เพราะท่านรู้ไงว่าอยู่แถวไหนคนจะตายโดยกรรมอะไร พอพอท่านจะไปท่านก็ พอมันจะตายท่านก็ไปเลยไง
อืม
ไปไปเนี่ยยังไม่เข้านะสายใยยังมีอยู่นะ
ครับ
ท่านก็ไปปรับธาตุให้มัน ไอ้ปรับวิญญาณให้มันปรับวิญญาณให้มันแล้วก็ปรับธาตุ ท่านก็ซ้อนเข้าไปพอท่านซ้อนปั๊บเนี่ย สายใยที่ที่ท่านป่วยอยู่เนี่ย มันก็ขาดไปอยู่ ในร่างของคนตาย
อ๋อ มันต้องเป็นร่างแบบไหนเขาถึงเลือกเข้าครับ
ท่านรู้ร่างแบบตายสดๆโดนงูกัดตายมั่งโดนยิงตายในป่ามั่งอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อ่ะถ้าเกิดร่างนั้นฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ย
เนี่ย
ญาติเขาก็จำไม่ได้เลยหรือว่าเขานิสัยไม่เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ไม่ ท่านรู้เพราะท่านมีฤทธิ์
อ๋อ
ท่านรู้เพราะท่านมีฤทธิ์
ครับ โอ้
ท่านคุยได้
อืม
ในเมืองไทยมีหลายองค์นะฮะ
ครับ
นี่ก็เรียกว่าการเวียนว่ายตายเกิด มันก็เลยไม่น่ากลัว ไอ้คนที่น่ากลัวนี่คนไม่รู้
อืม
ว่ากูตายแล้วจะไปไหน
ครับ
ใช่ไหม ถ้าว่าคนจะไม่เกิดเนี่ย มันไม่ยากอย่างที่เขาคิด อันนี้นี่ท่านพูดพูดให้ฟังนะ จะเชื่อไม่เชื่อ ไม่รู้แต่หลวงตาเชื่อ
ครับ
คนที่ไม่เกิดเนี่ยคือคนบันทึกบุญ เองสวดมนต์เนี่ยเองจะสวดบทไหนก็ได้สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญมันทำบุญไปเนี่ยเองก็สะสมบุญ อารมณ์โลกเองก็ เปลี่ยนให้บันทึกบุญมาก
ครับ
ๆบันทึกมากๆแล้ว ท่านถามท่านถามว่าเองจะมีความรู้สึกว่าเองมีบุญไหม เหมือนเองไปเรียนอะไรก็ตามน่ะ ถ้าเองขยันเรียนเองจะรู้สึกมาว่าเองรู้
ครับ
จบเหมือนกัน
อืม
พอมันมีบุญมากๆเนี่ย มันก็มีกำลังรู้แล้วว่า มันจะเกิดไม่เกิดมันรู้แต่มันจะเกิดหรือไม่เกิดแค่นั้นเอง ทีนี้พวกนี้พวกที่รู้นี่ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะปรารถนาเป็นปัจเจก เยอะเลย เพราะปัจเจกเนี่ยมันสร้างบารมีมันนิดหน่อย
ครับ
แค่อาศิติ สองสามสองสาม สองอสงไขยประมาณนั้น
อืม ไม่นานเหมือนโพธิสัตว์นะ
ถูก
ครับ
นิดเดียว นั้นมันก็เลยปัจเจกมากมากกว่านอพุทธภูมิหรือพุทธเจ้า
ครับ
พุทธเจ้ามันยาวยาวไกลเนี่ย แค่องค์ปัจจุบันเนี่ยนะปัญญาธิกะเนี่ยมันต้องสิบหกแล้วตุก
โอ้โห
ยี่สิบ
ครับ
สิบหกคือเต็ม
เต็มแล้วต้องมาเริ่มใหม่
อีกสี่เนี่ยคืออีกสี่คือทำนาย
<laughs> ครับ
ทำนายคุณต้องสี่ประมาณนั่นแหละ
โอ้โห
ก็ยี่สิบพอดี
รอ
ลองคิดดูไกลกันไหม
คนละเรื่องเลยครับ
เพราะฉะนั้นพระปัจเจกถึงสอนใครไม่ได้ แต่สอนให้ทำความดีได้
ครับ
สอนไม่เกิดเนี่ยไม่ได้ประมาณนั้นแหละ
อื ม เพราะฉะนั้นกรรมปัจจุบันเลยสำคัญคือเรา ยังไงก็ต้องทำต้องสร้างต้องทำเชื้อไว้
ถ้าเข้าใจปัจจุบันมันจะเข้าเข้าใจอดีตอยู่แล้ว
ครับ อืม
ถ้าเราหยุดปัจจุบันน่ะมันจะ มันจะรู้อดีตนะ ที่เราไม่รู้นะเขาอยู่อยู่ปัจจุบันอยู่ทางโลกมากนะ
ครับ
ไหนจะกินไหนจะนอนไหนจะทำงานไหนจะธุรกิจ คุณไม่ได้หยุดเลย คุณอยู่กับคลื่นทางโลกแหละ คุณมีความอิจฉาริษยามี มีคลื่นทุกวันของคุณก็คือคลื่น ชอบไม่ชอบสนุก
ครับ
ทุกข์ เพลิน ใช่ไหมอารมณ์เพลินใจดีใจเสียใจคับแค้นใจทุกข์ใจ เพลิดเพลินใจ
อ่า
ใช่ไหมยุกอยู่อย่างเงี้ย
ตลอด
ไม่หยุดเลย
ครับ
ฝันก็ฝันไปทางโลก
<laughs>
แล้วคุณจะรู้ไหมอดีต
อืม
ขนาดคุณเป็นอย่างนั้นนะเวลาคุณไปไหน เห็นคนทำงานเนี่ย คุณยังรู้เลยถ้าคุณมีอดีตบันทึกไว้ มันจะย้อนปั๊บเลย เฮ้ยอย่างนี้กูทำได้
ครับ อืม
แถมทำได้ยิ่งกว่ามันอีกเพราะอดีต
ครับ
แต่ถ้าคุณหยุดล่ะ มาสวดมนต์ภาวนาล่ะ คุณจะย้อนยิ่งกว่านั้นอีก
โอ้
รู้หมดว่าตัวเองทำอะไรไว้ เพราะตัวเองเนี่ย ทำกรรมอะไรไว้ไม่ว่าชาติไหนอ่ะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ที่เราทำ
ไม่ได้ไปไหนแต่จิตเนี่ยตัวเราเองเนี่ยมันเป็นตัวบันทึก
ครับ
แต่ถ้าเรานึกมันมาไหม มา นี่อยู่แค่นี้การเวียนว่ายตายเกิด คือปัจจุบันมาจากอดีตการกระทำปัจจุบันเนี่ยคืออนาคต ท่านอธิบายบอกว่าเองจะเวียนบน เองก็ต้องอยู่กับพระ
อืม
เองก็เวียนมนุษย์ข้างบน
ครับ
สวรรค์พรหมแล้วก็มนุษย์ เองต้องเข้าถึงไตรสรณาคม ต้องต้องเชื่อ ต้องมีความศรัทธา เชื่อเรื่องกรรม เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ ถ้าเองไม่เชื่อเองก็ต้องพิสูจน์เพราะศาสนาพุทธและศาสนาพิสูจน์เนี่ย
ครับ
ไม่ให้งมงาย ไม่ใช่งมนะงายไม่ใช่
อ๋อ
ท่านให้พิสูจน์ก็คือการสวดมนต์ภาวนา
ครับ
ถ้าเองไม่ทำเองก็หลงทางโดนเขาหลอกไป
โอ้
ศาสนาพุทธไม่ได้ยากเหมือนที่เขาฝึกกันหรอก
ฝึกไม่ยากครับ
เองอย่าไปทำเรื่องง่ายมันยากถ้าบอก เองไป หาที่ให้เขาฝึก
ครับ
หลวงตากระเตไปหาที่ไง ให้กินนอนสวดมนต์ไง
อืม ครับ
ไม่ทำอะไร ถ้าทำได้ก็ สุดยอด แต่ก็ทำยากหน่อยพอยุคนี้มันวัตถุมันเจริญ เอาแค่ห่างโทรศัพท์ได้นี่ก็ สาธุแล้ว โทรศัพท์มันกินเงินเนี่ย
กินเงินนะ
มันกินเงิน
เงินเนาะ
แล้วมันก็กินไฟด้วย ถ้าไม่มีไฟให้มันกินเนี่ยมันจะตายเลย มันจะเป็น
พับกระดาษ
มันมันไม่มีชีวิต มันจะมีชีวิตก็ต่อเมื่อมันกินเงินและมันกินไฟ
อ๋อ
ใช่ไหม เหมือนเหมือนเมื่อไม่กี่วันเนี่ยแถวประเทศไหนอ่ะ
ครับ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ ตายสนิท หลวงตามาเชียงใหม่อยู่ปีหนึ่งมั้ง ปีไหนไม่ลืมไปแล้ว ปีแล้วแล้วนี่แหละ ไฟดับหนึ่งชั่วโมง เบิกเงินไม่ได้ กาแฟก็กินไม่ได้ ข้าวก็กินไม่ได้ <laughs> พอไฟ <laughs> พวกนี้กินไฟหมดเลยเนี่ยลองลองไฟดับเดี๋ยว โรงแรมนี้ตายสนิท อ้าวไม่มีไฟอ่ะใช่ไหมจบเลย
ครับ เราต้องย้อนยุคกันแล้วฮะ
ใช่
อืม
เข้าใจในการไม่ว่าตายเกิดนะ นั่นแหละถ้าอยากจำอดีตไว้ต้องหยุด ปัจจุบัน มันจะย้อนอดีตเหมือนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี่แหละ ถ้าท่านไม่เห็นท่านก็ไม่นึกแล้ว ถ้านึกถ้าท่านไม่นึกอดีตมันก็ไม่ขึ้นมาท่านก็ไม่บวชละ ทีนี้ท่านไม่บวชบวชท่านก็เป็นจักรพรรดิแล้วท่านเนี่ย
ครับ
เพราะท่านมีบุญไง
อืม
ทิ้งไว้ในโลกเยอะแยะ อย่างเราเนี่ยชาตินี้ทิ้งไว้สักอย่างสองอย่างหรือเปล่าเนี่ย โพธิสัตว์เหมือนหลวงพ่อนี่นะท่านอธิบายข้าเนี่ย พระพุทธเจ้าสี่องค์เนี่ยเกิดตามอายุไข เกิด สร้างแล้วก็ตาย แล้วก็เกิดเลย ทิ้งไว้เลยเกิดแล้วก็ทิ้ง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 ไว้ ชาติปัจจุบันเหมือนกันร้อยปีประมาณท่านเกิดที ก็ประมาณเจ็ดสิบมั่งแปดสิบมั่งเก้าสิบท่านบอก โพธิสัตว์เขาไม่ อายุยืน เขาต้องเปลี่ยนร่าง เร็วเพราะเขาต้องการสร้างรูปและนาม สร้างคนให้เป็นคน สร้างคนให้เป็นมนุษย์
อ๋อครับถ้าคนมันยังมั่วๆอยู่นะ
ใช่แต่คนมันยังหมุนเวียนไป สร้างให้เป็นมนุษย์สร้างให้เวียนบนอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
สร้างทำไม จะได้ช่วยท่านไง แต่เกิดคนเดียวไม่ได้
ครับ
เองก็เหมือนกัน ถ้าเองเป็นใหญ่เองก็ต้องหลอกคนให้สวดมนต์ หลอกให้คนทำความดี
ครับ
ถ้ามันขึ้นสวรรค์หรือพรหมมันช่วยเองได้ไหมมนุษย์นะ
อ๋อ
ไม่มนุษย์เทวดาหรือพรหมถ้ามันลงข้างล่าง หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเอง มีสิทธิ์จะช่วยเองได้ เพราะนั้นคนในถ้ำอ่ะยังไม่รู้เรื่องอะไรกันว่าจะเกิดด่ากันอยู่นั่นแหละ
อ๋อ ครับ ดีแล้วเราไม่ได้อยู่ในถ้ำ
ด่ากันทุกวัน
เราอยู่ข้างนอก
พิมพ์ด่ากันด้วย ใช่ไหม เออมันไม่เข้าใจเรื่องบุญกับบาปเลยพวกเนี้ย ไม่เข้าใจพรหมปัญโยด้วยอ่ะ พรหมปัญโยท่านสอน เป็นใหญ่ในอนาคตคนเป็นใหญ่เนี่ยต้อง ไม่รู้อ่ะ
ครับ
คือไม่ต้องเกลียดใครมันจะว่าก็รักมันอยู่ มันว่ามากๆยิ่งดี
โอ้
อ่ะก็รักมันมากขึ้นไง
คนว่าเรามากๆดีฮะ
เออเรารักมันมากขึ้นไง
โอ้โห
โหสุดยอดไหม ไม่เหมือนยายไหนอ่ะเจ้าวาด เพชรบุรีอ่ะ โดนเฮงลงไปนะ ตายเลย เฮงก็ไม่รู้ ไปได้ยินมาอีกที ไม่รู้อ่ะไอ้นี่มันอยู่ที่ไหนไม่รู้ก็ไปเล่นมันแล้ว บาปแล้วมึง เกิดมันปรารถนาเป็นโพธิสัตว์เป็นปัจเจกลา
โอ้
โหบาปไหม บาป